สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก่อนกำหนดนะครับปกติก็จะกลับช้ากว่านี้นะครับเดินทางโดยรถทัวร์นะครับนครชัยแอร์นะครับเป็นรถ First Class นะครับ กำลังออกจากศรีสะเกษในเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ รถ First Class ก็จะปีแถวละสามที่นั่งนะครับก็จะนั่งสบายหน่อยนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นแถวเดียวนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นแถวคู่นะครับทีมงานเรานั่ง หลังสุดนะครับเป็นแถวเดียวนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับค่ารถจากศรีสะเกษ ถึงกรุงเทพนะครับ First Class น่าจะมีเที่ยวเดียวนะครับสำหรับช่วงเช้า หากไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลก็ติดต่อสอบถามไปที่หนึ่งหกสองสี่ call center ของนครชัยแอร์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จองตั๋วผ่านแอปนะครับถ้าโทรจองก็หลังเจ็ดโมงเช้านะครับทีมงานเรากลับแบบเร่งด่วนจองตั๋วไม่ได้ต้องมาขึ้นเอาที่ ศูนย์ของศรีสะเกษเลยนะครับ ก็จะมีน้ำดื่มน้ำผลไม้ขนมขบเคี้ยวนะครับแล้วก็อาหารนะครับ ช่วงระหว่างการเดินทางนะครับในเส้นทางนะครับ คลิปนี้ถือว่ามานั่งรถทัวร์เข้ากรุงเทพด้วยกันนะครับกับทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ
ตามแผนการเดินรถจะถึงปลายทางโดยประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรพนักงานขับรถคุณเสลิมศักดิ์คุณเกษมและกับผมโค้ชยุทธศาสตร์ยินดีรับใช้ครับท่านผู้โดยสารสามารถเลือกลงระหว่างทางได้ที่ลำตะคองปากช่องมวกเหล็กแก่งคอยสระบุรีหินกองหนองแค วังน้อยประตูน้ำพระอินทร์นวนครตลาดไทยมอธรรมศาสตร์รังสิตมกรุงเทพฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและที่กรุงเทพมหานครนครชัยแอร์มีบริการจอดส่งผู้โดยสารสองจุดที่สถานีรถนครชัยแอร์และสถานีหมอชิตที่สถานีรถนครชัยแอร์สะดวกสบายกว่ามีบริการรถรับส่งฟรีสำหรับผู้โดยสารที่ประสงค์เดินทางไปยัง บี ที เอส หมอชิต เอ็ม อาร์ ที จตุจักร มีแท็กซี่มิเตอร์บริการมีห้องน้ำสะอาดห้องอาบน้ำและสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ลงณจุดใดกรุณาแจ้งกับผมโค้ชยุทธศาสตร์ด้วยนะครับรถโดยสารคันนี้ความอำนวยสะดวกให้ท่านคือเบาะปรับเอนนอนและที่นอนนองได้ไฟอ่านหนังสือเพื่อเรียกพนักงานอยู่บนศีรษะของท่านและห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านท้ายรถหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินมีประตูทางออกฉุกเฉินที่รถสามจุดคือหลังคารถสองจุดและเบาะนั่งแถวที่เจ็ดหนึ่งจุดถังดับเพลิงมีสองถังติดอยู่ด้านหน้ารถและด้านข้างประตูทางออกฉุกเฉินกระจกนิรภัยมีสองบานจะติดสติกเกอร์ที่ติดกระจกค้อนสำหรับทุบกระจกนิรภัยติดอยู่ที่เสาด้านข้างผนังครับกฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในตัวรถและทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ตลอดการเดินทางผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นรถนครชัยแอร์จำกัดความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงานท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไปได้ที่สถานีรถนครชัยแอร์ทุกสาขาหรือ call center หมายเลขหนึ่งหกสองสี่หมายเลขหนึ่งหกสองสี่ขอให้ท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้กับผมโค้ชยุทธศักดิ์ยินดีรับใช้ครับเรียนท่านผู้โดยสารท่านที่ต้องการใช้ผ้าห่มและหูฟังกรุณาแจ้งกับผมโค้ชยุทธศักดิ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดูวิวนะครับช่วง ฤดูฝนนะครับที่ศรีสะเกษ ก็จะเป็นต้นต้นข้าวเขียวๆนะครับคือฤดูนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เจ้าหน้าที่บริการในรถนะครับก็จะเสิร์ฟ ของว่างนะครับแล้วก็ น้ำดื่มอาหารนะครับก็เริ่ม
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟตามเวลานะครับอันนี้ผมรวมมาให้ชมว่ามีอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับ เรามาดู ข้าวกล่อง จะน่ากินขนาดไหนครับเดี๋ยว เปิดให้ชมกันนะครับ เรียกว่ารีวิวในการเดินทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยนะครับหากใครไม่เคยใช้บริการนะครับนี่ครับ เหมือน พะแนงหมูแล้วก็กุนเชียงนะครับ ราดข้าวนะครับกุนเชียง แล้วมีขนมด้วยนะครับตบท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ศูนย์นครชัยแอร์ตรงถนนกำแพงเพชรนะครับ ผู้โดยสารที่ต่อรถง่ายตรงนี้ก็สามารถลงตรงนี้ได้นะครับ แต่ส่วนมาก จะขึ้นที่หมอชิตนะครับทีมงานเราสะดวกสบายในการ ต่อรถนะครับ ก็ บางท่านก็ลงตรงนี้นะครับผู้โดยสารส่วนทีมงานเราก็จะไปที่หมอชิตนะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศก่อนเข้าหมอชิตนะครับในเส้นทาง ระยะสั้นๆแต่ก็ ผมตัวผมเองก็ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วนะครับหลายปีแล้วตั้งแต่ออกไปอยู่ศรีสะเกษนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการเท่าไหร่วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะที่ยัง คิดถึงแล้วก็บันทึกคลิปมาฝากท่านผู้ชม นิคมออนทัวร์ได้เห็นถึงบรรยากาศในหมอชิตด้วยนะครับ ในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ กับรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ออก แปดโมงครึ่งมาถึง หมอชิตก็ประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ หก ชั่วโมงนะครับในการเดินทางจากศรีสะเกษ หมอชิตนะครับ นี่คือ ชานชาลาที่หมอชิตนะครับ รถกำลังเลื่อนเข้าชานชาลานะครับ ในยุคที่รถส่วนตัวยังน้อยนี่โอ้โหหนาแน่นนะครับที่หมอชิตแห่งนี้นะครับ ยุคนี้ก็รถส่วนตัวก็เยอะนะครับ การคมนาคมเจริญขึ้นนะครับทำให้หมอชิตตอนนี้ก็ จะหนาแน่นช่วงเทศกาลนะครับ ช่วงวันธรรมดาก็ โล่งๆนะครับ ช่วงเทศกาลนี่โอ้คึกคักนะครับ เดินทางกลับบ้านถ้าไม่มีเทศกาลผมก็ไม่ได้เจอสถานที่ตรงนี้นะครับหมอชิต ต้องรอวันหยุดงานถึงจะได้กลับบ้านนะครับ สงกรานต์ปีใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหสุดๆนะครับลูกอีสานนะครับ เป็นการเดินทางแล้วก็ย้อนไปความทรงจำ สมัยอยู่กรุงเทพด้วยนะครับ รถจอดแล้วนะครับถึงชานชาลาแล้วก็ เตรียมตัวลงนะครับ ชมกันแบบเรียวๆนะครับช่วงนี้ก็จะสั่นหน่อยเราเอาบรรยากาศจริงๆมาให้ชมกันนะครับ รายละเอียดในตัวรถรบกวนท่านผู้ชมนะครับเข้าไปใน หนึ่งหกสองสี่นะครับ call center แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าแอปของนครชัยแอร์นะครับหาข้อมูลกันได้ในการเดินทางนะครับ รายละเอียด มีกี่เที่ยวหรือว่าค่าตั๋วเท่าไหร่ มีเวลาไหนบ้างนะครับไปเลยครับหนึ่งหกสองสี่นะครับโทรไป call center นะครับ เช็คดูทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หากสะดวกนี่เราเดินเข้ามาในหมอชิตเพื่อจะไป ต่อรถนะครับ วันนี้เย็นวันเสาร์นะครับมีผู้โดยสาร มารอเดินทางก็พอสมควรนะครับในหมอชิตนะครับ ดูกันแบบเรียวๆนะครับเดินไปเรื่อยๆเพื่อจะ ไปต่อแท็กซี่หรือว่ารถเมล์นะครับนี่คือด้านในของ ชานชาลาหมอชิตชั้นหนึ่งนะครับที่เราเดิน ลงรถ นครชัยแล้วก็เดินฝ่ามาเพื่อจะออกไปประตูหน้านะครับ จะต่อรถนะครับ ก็จะมีจุด เรียกแท็กซี่นะครับหรือว่า ต่อรถเมล์นะครับแต่ทีมงานเราก็จะไปรถเมล์นะครับ ใช้บริการ รถเมล์นะครับวันนี้ เดินไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูท่ารถเมล์นะครับ ถึงแล้วครับท่ารถเมล์นะครับเราก็จะรอรถนะครับ วันนี้ทีมงานเรามาใช้บริการหนึ่งสามแปดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเดินทางกับ ทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับสำหรับวันนี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ